สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายนะครับสำหรับคลิปนี้ครับเรามีรถ ยุโรป SUV นะครับเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ ใช้งานได้ไม่ครอบครัวก็ใช้งานได้นะครับเป็นรถสมรรถนะดีนะก็เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงนะครับมานานอยู่กับตลาดรถยนต์บ้านเรามานานนะครับสำหรับ รถคันนี้ครับใครมองหา SUV ทรงยุโรปอยู่นะครับดูรถคันนี้ไปกับรถดีอยากขายของเรานะครับสำหรับรถอยู่ตรงหน้าผมนะครับผมแนะนำเขานิดนึงครับเป็น BMW X3 นะครับ X3 นะครับ 2.0 นะครับปี 2013 นะครับตัวนี้เป็นโฉม F25 นะครับ F25 xDrive 20D นะครับ Highline ตัวนี้ขับ 4 นะตัวนี้ใครมองหาดีเซลขับ 4 ดูคันนี้ไว้หน่อยนะครับ รถคันนี้รอบคันสีเป็นสีดำนะครับสภาพรถคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อมานะครับอยู่ในสภาพที่เดิมๆและสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ โอเคสวยครับรถคันนี้ น้องตากล้องเรานะครับ ก่อนที่เราจะรีวิวก็ถ่ายทำ insert มานะครับ insert รูปมาก็เขาก็บอกว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่สวยงามนะครับที่ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ผมถ่ายแล้วผมก็ชอบไปด้วยเนาะโอเคครับก็อันนี้ก็นอกเรื่องนิดนึงนะครับ รถคันนี้ให้ข้อมูลกันนิดนึงครับตรงหน้าเขานะครับไฟหน้ารถคันนี้ ด้านหน้ารถคันนี้เป็นไฟซีนอนนะครับตามข้อมูลนะครับเป็นไฟซีนอนนะครับมี fog lamp นะครับหรือไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างให้มานะครับสภาพของโคมไฟผมดูด้วยสายตาผมตรงนี้อยู่ในสภาพที่ ไม่แตกไม่ร้าวนะครับสภาพที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรแล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้ารถคันนี้ ตรงบริเวณกันชนนะครับมี parking sensor ให้มานะครับ4จุดนะมี parking sensor ให้มา4จุดนะครับและตรงกลางของรถคันนี้มีช่องลมขนาดใหญ่2ช่องคู่นะครับ ชัดเจนครับเป็น สัญลักษณ์ของ ตัว BMW นะครับเป็นตัว BMW นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของรถคันนี้นิดนึงครับสภาพรถใช้แล้วมือ2คันนี้สภาพเป็นเยี่ยงไรนะครับเป็นอย่างไรนะครับ โอเคครับ ในส่วนของยางรถคันนี้ครับยางรถคันนี้เป็นยาง Bridgestone ติดล้อมานะครับเป็นยางปี 19 นะครับเป็นยางขอบ 18 นะแม็กรถคันนี้ตรงรุ่นนะครับสภาพแม็กอลลอยอยู่ในสภาพใช้งานอยู่ในสภาพที่ไม่ต้องไปปรับปรุงสภาพอะไรอีกนะครับสภาพสีคันนี้รอบคันครับอยู่ในสภาพสีดำนะครับสีไม่เหลื่อมกันนะสีเดิมๆนะครับรอบคันนะ สวยครับรถคันนี้ ถือว่าให้รายละเอียด ของรถมือสองที่เราดูแล้วเราก็ชอบไปด้วยนะแล้วคนรีวิวก็ชอบรถคันนี้สเปค ก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับเห็นไหมข้างหลังครับ โคมไฟด้านหลังอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ครับรถคันนี้มีสัญลักษณ์ X3 อยู่นะครับด้านท้ายนะครับแล้วก็รถคันนี้มีสปอยเลอร์ขนาดใหญ่แนวยาวนะครับให้มานะ มีไฟเบรกดวงที่3นะครับเป็นไฟแนวยาวลีน ขนาดใหญ่เนาะ ให้มา สวยครับใครหาแมน BMW X3 อยู่คันนี้ไม่แพงด้วยนะครับคันนี้ราคา 908,000 บาทนะครับ908 908,000 บาทนะครับความเห็นของผู้ขายนะครับผู้ขายบอกว่ารถคันนี้สวยกว่าในรูปนะครับเชิญให้มาดูสามารถทดลองขับก่อนซื้อได้นะครับ สวยครับรถคันนี้ภายในครับให้ข้อมูลภายในครับ รถคันนี้ภายในเบาะนะครับปรับไฟฟ้า Memory 3 จุดนะครับ พวงมาลัย Multi Function Cruise Control นะครับตัวรถไม่เคยประสบอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพเกียร์เครื่องนะครับช่วงล่างอยู่ในสภาพพร้อมใช้รถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนๆนะครับ นี่คือสภาพภายในของเขานะพวงมาลัยรถคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ multifunction นะครับ สวยงามครับเป็นรถยุโรปนะครับแอร์ปกติใช้งานหน้าจอตรงกลางตามสไตล์เขาครับมีหน้าจอ Display Command นะครับ เปิดติดใช้งานปกติครับรถคันนี้มีแอร์ตอนหน้าและแอร์ตอนหลังให้มาเบาะเป็นเบาะสีเบจหนังนะครับทั้งตอนหน้าและตอนหลังกระจกรถคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับให้มานะครับ ภายในสวยใหม่สะอาดนะครับ ภายในสวยใหม่สะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วยสเปค ของเครื่องยนต์รถคันนี้กันนิดนึงครับสเปคเครื่องยนต์รถคันนี้เป็นอย่างไรรถคันนี้ให้ข้อมูลครับรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะครับแรงม้าสูงสุดนะครับให้184 แรงม้าแรงบิดสูงสุดให้ที่ 380 นิวตันเมตรเป็นตัวดีเซลเทอร์โบนะครับ ถังน้ำมันนะครับความจุของเขาอยู่ที่ 97 ลิตรนะครับ ระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดนะครับเบรกหน้าเบรกหลังเป็นดิสเบรกให้มานะ ยางสเปคยางเป็นยางขอบ 18 นะครับเป็นยางขอบ 18 แต่ว่ายางอันนี้เป็นยางปี 19 นะครับดอกยางเหลือร่องยางยังลึกใช้ต่อนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับช่วงล่างด้านหลังเป็น coil spring นะ ใครมองหา BMW SUV นะครับ ตัวนี้ X3 2.0 ดีเซลโฉม F25 นะครับ ขับ 4 คันนี้อยู่ติดต่อรถดีอยากขาย 0628242551 นะครับ ใครมองหา Family SUV ขนาด 4-5 คน คันนี้อยู่ไม่ต้องห่วงนะครับ ขับใกล้ขับไกลวางของแนวตั้งแนวนอนข้างหลังได้นะครับ ด้านบนนะครับ บนหลังคามีราวนะครับ มีราวอลูมิเนียมคู่นะ รถคันนี้ 908,000 บาทครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เงินสดได้มาเลยนะ โอเคครับ ผมพูดรวมๆไปแล้วนะ ใครสนใจรถคันนี้ติดต่อรถดีขาย 0628242551 นะครับ ส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับ การชมคลิปรถมือ 2 กดติดตามกด กระดิ่งไว้ครับ เราจะมา หาท่านผู้ชมคลิปอยู่เรื่อยๆ สม่ำเสมอนะครับ เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกด ติดตามนะครับ ผมกับน้องอูขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ และยินดีนะครับที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่นะครับ ที่เพิ่งรับชมรถดีอยากขาย channel ของเรานะครับสำหรับวันนี้ผมรถดีอยากขาย โตรถดีอยากขาย น้องอูรถดีอยากขายนะครับ กับ เจ้าสุดหล่อ X3 คันนี้ปี 2013 คันนี้ขอลาไปก่อน ยังไงเราเจอกันคลิปรถยนต์มือ 2 คลิปรถมือ 2 คุณภาพคลิปใหม่สำหรับคลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากครับ